กินดีๆก็มานะคะ เนี่ยอุ้มเงินอุ้มทองอ่ะ มังกรไปไหนอ่ะ
ความสุขความเจริญนะครับ ร่ำรวยเฮงๆรวยๆนะครับ
เฮงๆรวยๆครับผม สำหรับวันนี้นะคะ เจเจต้องขอจบคลิปวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจเจฝากกดติดตามช่องเจเจมาแล้วและช่องเครือข่ายมาแล้วของเราทุกๆท่านด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดเจเจต้องขอกราบอภัยไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ